โครงการระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์หนองปลาไหล เข้ามาแก้ไขปัญหาปริมาณน้ำไม่เพียงพอ ในพื้นที่บ้านหนองบุญชู ตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตในชุมชนได้อย่างทั่วถึง
ชุมชนที่นั่นนะครับมีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ซึ่งมีแหล่งน้ำธรรมชาติเดิมเนี่ยประมาณ 50 ไร่ ทางอบต.ได้ขอให้กรมทรัพยากรน้ำนะเข้าไปช่วยในการพัฒนาแหล่งน้ำหาน้ำต้นทุน จากการตรวจสอบเราพบว่าที่ห้วยคล้อติดกับใกล้ๆกับหนองปลาไหลเนี่ยมีพื้นที่ที่มีศักยภาพเป็นน้ำต้นทุนได้ เราก็ไปวางแผนในการพัฒนาแหล่งน้ำที่ห้วยคอนะฮะเก็บน้ำได้ประมาณ 700,000 ลูกบาศก์เมตร แล้วก็ต่อระบบกระจายน้ำโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ไปที่อ่างเก็บน้ำในที่ประมาณ 50 ไร่นะฮะหนองปลาไหลจะเป็นประโยชน์ในการที่จะสร้างยกระดับคุณภาพชีวิตนะฮะสร้างรายได้มากขึ้น